สวัสดีครับนิคม ออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่กันทรารมย์นะครับที่มาชิมไก่ย่างเพิ่นเพิ่นว่ามันแซ่บนะครับอยู่กันทรารมย์แต่ว่าก็เคยกินอยู่แต่ว่าอยากมาเห็นร้านเพิ่นแล้วก็อยากมาอ่าเบิ่งบรรยากาศหลังสถานีกันทรารมย์ครับมื้อนี้ไปไปเบิ่งกันครับ
แซ่บที่สุดค่ะ เลือกเลย
นี่นะครับสีสันหน้าตาของไก่ย่างกันทรารมย์ย่างกันใหม่ๆสดๆ
ส้มส้มส้มตำแบบแยกน้ำได้บ่คะ
คะ
ส้มตำแยกน้ำได้บ่เพิ่นว่า
ส้มตำแยกน้ำให้เพิ่นแน่แม่เอาเผ็ดหรือบ่เผ็ด
เอาเผ็ดไหม
เอาปกติจ้า
ค่ะตำลาวเขาเนาะค่ะ
อ่า ตำลาว
ตำลาวค่ะ
ครับ
เอาแบบลาวๆเขายังแซ่บ
ค่ะเดี๋ยวจะไปตำยออยู่บ้าน
ได้ยินคนกันทรารมย์เพิ่นว่าเป็นพี่น้องกันเบิดเลยครับแม่นบ่โซนนี้เอ่อเกิดจากแม่แม่เดียวเพิ่นว่าแล้วก็
แม่นค่ะ แม่เดียวกันน้ำน้ำสกุลเดียวกันส้น
เออ ต้นตำรับแล้วก็มีแต่พี่แต่น้องกันในโซนนี้นะครับนี่ของของแสบกันทรารมย์เพิ่นว่าต้นตำรับนี่นี่เบิ่งนะครับไก่นะครับไม่เท่าไหร่ครับนี่
เอาไว้แบบนี้
อันนี้ห้าสิบค่ะอันนั้นสี่สิบค่ะอันนี้ยี่สิบ
อืมต้องเริ่มต้นที่เริ่มต้นที่ยี่สิบบาทนะครับเนี่ยนี่นี่อันนี้สี่สิบเนาะ
ปิ้งใหม่ๆเลยค่ะ
เอา
แม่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 นค่ะนี่
เธอจะกินแบบนี้บ่แม่นบ่
เอออันนี้อันนี้แหละอันนี้
ห้าสิบ
เธออยากกินแบบหนัง
อันนี้เนี่ยฉ่ำๆนี่แหละเออ
นี่หรือนี่
ค่ะปิ้งใหม่ๆใหม่ๆออกใหม่ๆน่ะล่ะ
อืม ออกใหม่ๆเลยนะครับนะมีทั้งเครื่องในนะครับตับกึ้นนะครับนี่
แล้วนี่น่ากิน
เอาเลยนะครับเดี๋ยวให้เพิ่นตำส้มตำแล้วก่อนอ่าสวยสวยย่างกันใหม่ๆนะครับ
เอานี่เนาะ เออ ขออุ่น
ทางให้น้องเพิ่นห่อให้
ครับอ่ะ
ขออุ่นอีกต่อเลย
อุ่นเลยบ่ค่ะ
นี่ครับน้องนะครับเพิ่นว่ามีแต่พี่แต่น้องกันได้นี่โอ้
เอามาเขียนนะ
จากที่เดียวกับอ่าพี่น้องเดียวกันนะครับเนี่ยมาอุดหนุนได้ครับนี่คือหลังสถานีรถไฟกันทรารมย์ครับนี่นี่ครับคุณคือออกทางออกถนนสองสองหกเนาะนะครับจอดรถง่ายนะครับมาอุดหนุนไก่ย่างกันทรารมย์นะครับในครั้งแรกได้เดี๋ยวมาซื้ออยู่นี่ครับเคยแต่เพิ่นซื้อไปฝากครับน้องอยู่กันทรารมย์เพิ่นซื้อไปฝากวันนี้ก็มาหามองถึงหม่องเลยนะครับเนาะหลายคนเพิ่นจะฮู้แล้วล่ะฮู้ว่ามีชื่อเสียงอยู่แล้วเนาะแต่ผมได้เพิ่งได้มามีโอกาสได้มานะครับผมมาจากอุบลก็เลยแวะนะครับนี่คือสีสันของไก่ย่างกันทรารมย์นะด้านในก็มีส้มตำนะครับนี่รถไฟก็มาพอดีครับบรรยากาศหลังสถานีกันทรารมย์นะครับอืมพวกอาหารพวกลาบน้ำตกก็มีเด้เนาะ
บ่มีค่ะ
บอกอ๋อมีแต่ไก่ส้มตำ
มีแต่อยู่ในตลาด
อืมอันนี้ไก่แต่ไก่ย่างกับส้มตำอย่างเดียวโอ้ครับอ่ะใครที่มาผ่านมากันทรารมย์นะครับนี่เอามาชิมได้ครับนี่ย่างกันใหม่ๆสดๆอย่างนี้เลยนะครับช่ำๆเลยนะครับบรรยากาศร้านไก่ย่างเอามีที่พี่จะนองนะครับอยู่นี่เพิ่นว่าสีสันอ่าเลือกร้านได้ก็ได้ครับอ่าอยู่ในโซนเดียวกัน
แม่น
เข้ามาไม่ไกลนะครับ จากถนนสองสองหกนี่ตรงนี้นะครับ ประมาณ ประมาณหาห้าร้อยเมตรนะครับ เข้ามานี่นะ ก็จะเป็นโซนแบบนี้เนาะ โซนร้าน ขายไก่ย่างแบบนี้นะครับ นี่บรรยากาศเนาะ ไก่ย่าง เพิ่นว่าจังไดก็แม่ค้าเพิ่นว่า
ไปซิมเบิ่งค่ะถ้าแซ่บก็มาแวะใหม่โอกาสหน้า
โอ้ มาแวะใหม่โอ้ครับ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 
เออ
แซ่บอยู่แล้วค่ะ
แซ่บอยู่แล้วเนาะนี่เพิ่นแม่ค้าเพิ่นการันตีเลยนะครับ
อืม หนึ่งสองคน
อยู่ที่ หลังสถานีสูตรเฉพาะนะครับ นี่กันทรารมย์ก็มีของแสบด้วยครับ แต่ว่าเพิ่นฮู้จักแล้วล่ะแต่ว่าผมเพิ่ง อ่าเพิ่งมานะครับมา ถ่ายทำคลิปบอกพี่บอกน้องนะครับ ว่าเออมันมีของแสบอยู่นี่เด้อนะครับ ตลาดเพิ่นก็ของขายหลายแล้วก็นี่แหละหลังสถานีรถไฟคือมีไก่ย่างของดีกันทรารมย์ก็ว่าได้นะครับ ของดีกันทรารมย์อีกแห่งหนึ่งนะครับ นี่แหละ หลังสถานีรถไฟไก่ย่างกันทรารมย์ขอบคุณแม่ค้าครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
อา
ครับนะ อ่ะลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับนิคมออนทัวร์ออนทัวร์สถานีกันทรารมย์พูนเพิ่นบ๊ายบายมัน <laughs> ครับ
ของรถไฟ
อ่ะรถไฟ
รถไฟกำลังจะออก
รถไฟก็กำลังจะออกนะครับอ่ะ รถไฟของ นี่ครับสถานีรถไฟกันทรารมย์กำลังจะเคลื่อนตัวนะครับรถท้องถิ่นแล้วนี่ไม่รู้ว่าขบวนไหนเนาะ
อืม
ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย
โมง
สองบ่ายโมงสิบห้านาทีนะครับอ่ะ เราก็คงจะได้เดินทางกลับศรีสะเกษนะครับผมมารักษาเอ้ารถไฟเพิ่งจะออกแล้วครับ อ่า สี่สองหกครับ อุบล นครราชสีมาไปเฮากลับบ้านนี้ครับผม